สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ขุดมันมือเสืออีกแล้วนะครับ คุณพ่อขุดรอบสุดท้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่ง ก็บริเวณนี้จะเป็นที่ปลูกมันมือเสือทั้งหมดเลย แล้วขุดขายหมดแล้วเหลือล็อตสุดท้ายประมาณกี่หลุมนะพ่อ พ่อเหลือไว้เยอะไหม อ่าเหลือไว้แปดหลุมเพราะว่ามีคนจองไว้ผมผมไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะช่วงนี้ แล้วก็เขาโทรมาจองนะครับ แล้วก็เก็บไว้เขา แล้วก็ผมกลับมาแล้วพ่อก็เริ่มขุดแล้ว ตอนนี้ได้ก็ประมาณกระแป่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดู นี่ มันมือเสือ หัวใหญ่ๆเลย นี่เอาไปทำพันธุ์นะครับ เขาซื้อไปทำพันธุ์ พ่อขายโลเท่าไหร่นะ
สามห้า
โลละสามสิบห้านะครับ สามโลร้อยได้ไหม
สามโลร้อย
<laughs> อันนี้กี่หลุมนะ ได้กระแป่งเลยเนี่ย
สิบกว่าหลุม
สิบกว่าหลุม ก็คือปกติพ่อขุดก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้พ่อเว้นไว้ไม่ขุดนะ เพื่อถ้าขุดมาเดี๋ยวมันแห้งเนาะ ใช่ปะ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครสนใจเนาะต้องรอเป็นปีหน้าแล้ว ปีหน้าเขาว่ากันใหม่
น่า
พันพ่อเก็บไว้ไหนอะ
ไม่ได้ถูบ้าน
ตรงตรงไหน ข้างห้องผมเหรอ อ่า อันนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้เอาไปทำพันธุ์ก็ได้ ต้มกินก็ได้เนาะ เหลืออีก อีกหลุมนึงเหรอพ่อ
สองหลุม
สองหลุมตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพันธุ์ที่พ่อเก็บไว้สำหรับปีหน้านะครับ นี่ครับ มันที่พ่อเก็บไว้เป็นพันธุ์ของปีหน้านะ ก็จะเป็นหัวเล็กๆอะครับ หัวเล็กๆ หัวใหญ่ๆขายหมด อันนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยแค่เนี้ยเราก็ขยายได้แล้วนะหนึ่งหลุม เขาก็จะขยายเพิ่มอีกนะครับ เป็นหัวใหญ่ขึ้นเนาะ นี่เราก็เก็บไว้ ส่วนที่ขายก็ขายที่เก็บเป็นพันก็พันเราก็จะปลูกต่อเนื่องกันทุกปีนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ มีมากมีน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่ปีนะครับ ส่วนมากก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจก็เราให้เอาแค่ไปทำพันธุ์ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ถ้าซื้อหลายๆโลเนี่ยเราก็ไม่พอมีให้นะครับ เพราะว่าเราแค่ปลูกทานปลูกขายนิดหน่อย แค่นั้นแล้วก็รักษาพันธุ์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังเอามาชั่งนะครับ นี่ ดูหัว เอ้ย เดี๋ยวเราจะติดดินไปด้วยนะครับ ไม่ต้องล้างหมด เพราะอะไรคุณพ่อ
ก็ต้องเอาไปทำพันธุ์
อืม เดี๋ยวเราก็จะหักส่วนที่เป็นดินออก
หักส่วนดินออก
โลนึงเลย ถือว่าแถม โดยประมาณนะครับ อ่ะยกช่างได้ทั้งหมดเจ็ดกิโล
เจ็ดโลเหลือหกโล
ใช่ครับ อืมเหลือหกโลครับหักดินหนึ่งกิโล เรียบร้อย พร้อมส่งนะครับเจ้าสุดท้ายของปีนี้ โอเคปะ
เหลือหกโล
ครับผม
โอเคหกโล